สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายเกี่ยวกับความรัก มาดูกันว่าความรักของคุณในช่วงขณะนี้จะเป็นยังไง ได้ยินเสียงกิ่ง เมื่อไหร่ตั้งจิตให้นิ่ง นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองคุณนะคะ ให้เขาเปิดทางให้พวกเราดูดวงออกมาแม่นยำตรงตามความเป็นจริง มาดูว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ แล้วถ้ามันดี มันโดน มันถูกใจ รบกวนพิมพ์คำว่าน้อมรับ แล้วกดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เริ่มกันค่ะ ได้ขึ้นพระศิวะนะคะ ใครที่เป็นคนโสดในช่วงขณะนี้ประมาณ สี่สิบห้า วันนับจากนี้ไปก็ยังโสดอยู่ แต่ใครที่กำลังมีความรักยังอึมครึมยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ในช่วงเวลานี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์นิ่งๆเฉยๆอยู่ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ และแต่ในกรณีที่ กำลังมีปัญหามีปากเสียงกันอยู่นั้น อยากจะบอกว่าให้ระวังคำพูดเอาไว้ให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหา ความรักของคุณจะพัฒนาไปในทิศทางบวก แต่มันจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปอย่าเร่งรีบนะคะ ยิ่งเร่งรีบ ยิ่งกดดันตัวเองและคนรักทำให้เกิดปัญหาค่ะ ความรักของคุณ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนับจากวันนี้ไปนะคะ สิบ วันไปแล้วในกรณีที่คุณมีคนรัก จะดีขึ้นหวานแหววกันเกิดขึ้นมีการพูดจาพาทีที่ดี มีการเอาอกเอาใจระวังนะ เขาจะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณ เพียงแค่คุณพูดจาถนอมน้ำน้ำน้ำใจกันทุกอย่างจะดีค่ะ ถ้าคลิปนี้ดี คลิปนี้โดนใจ อย่าลืมกดแชร์ กดแบ่งไป กดแบ่งปัน กดถูกใจ และคอมเมนต์ว่าน้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปจ้า